เรื่องในวันใดไม่เคยคิดฝัน แต่สิ่งหนึ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นมา ผมตั้งใจมา Vevey นะครับเพื่อมาดูส้อมโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปดูส้อมกันครับ ส้อม let's go
หลังจากที่พักที่โลซานกันไปแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยว 2 เมืองข้างเคียงครับ เดินทางง่ายมากนะ แค่นั่งรถไฟจากโลซานไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงครับ แถมวิวระหว่างทางเนี่ยคือดีงาม ได้ชมทั้งทะเลสาบเจนีวาแบบเต็มตา ไปเที่ยวด้วยกันเลยครับ
เรื่องในวันใดไม่เคยคิดฝัน แต่สิ่งหนึ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นมา ตั้งตาตั้งใจ โอ้ยลองเยอะไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> สวัสดีครับ ผมบีมนะครับ จากช่อง TheDocDiary ครับ ทุกคนอยู่กับ Doc เจอนั่นเจอนี่ รายการที่จะพาทุกคนนะครับไปเจอนั่นเจอนี่ และเราจะมี Journey ดีๆ ร่วมกันนะครับ แหมเปิดคลิปมาแบบ เพลง The Little Mermaid นะฮะ วันนี้ ก็ จะพาทุกคนครับไปเที่ยวปราสาทที่เป็นต้นแบบ ของการ์ตูนดิสนีย์อย่าง Little Mermaid กันนะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เหมือนเดิมครับ อยู่ที่เมือง Montreux นะ บางคนอ่านมองแตร บางคนอ่านมองเทรอบางคนอ่านมองตือ ได้หมดเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองเดียวกันแล้วกันนะครับ ปราสาทแห่งนี้ครับมีชื่อว่าปราสาทชิยงครับ ตั้งอยู่ริมทะเลสาบเจนีวา เดี๋ยวจะพาทุกคนนะไปสัมผัสบรรยากาศแบบเทพนิยายกันครับในวันนี้ แค่วิวอ่ะก็ฟินแล้ว ไปถึงปราสาทจะขนาดไหน เดี๋ยวลองเดินไปกันนะครับ ไปเลย
ปราสาทชิยงนะครับตั้งอยู่ริมทะเลสาบเจนีวาครับถูกเชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับปราสาทของเจ้าชายอีริกในเรื่อง The Little Mermaid ของดิสนีย์เพราะ location นะครับตั้งอยู่ริมน้ำแบบเดียวกัน โครงสร้างหอคอยและฉากหลังภูเขานะครับทำให้ทีมออกแบบเนี่ยนำบรรยากาศและองค์ประกอบบางส่วนครับไปใช้ในการสร้างโลกใต้ทะเลกับปราสาทในฝันของแอเรียลนั่นเอง
สำหรับตัวปราสาทชิยงนะครับสร้างขึ้นเมื่อประมาณ1,000 ปีที่แล้วครับสมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าได้เป็นปราสาทที่เอาไว้เหมือนควบคุมการค้าทางเรือนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆทะเลสาบเจนีวาครับก่อนที่ในปัจจุบันนี้นะครับปราสาทชิยงก็จะถูกพัฒนาให้กลายมาเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นพิพิธภัณฑ์โบราณนะครับให้คนหรือนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเที่ยวชมได้ครับซึ่งก็มีความงดงามมากเลยเนาะ จะบอกว่า <coughs> น่ารักมากๆเลย มีโบรชัวร์ภาษาไทยด้วยครับ แจ้งเขาได้เลยครับว่ามาจากเมืองไทยนะ ข้างในน่ารักมากเลย เหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ครอบด้วยปราสาทอีกทีหนึ่งนะครับ
เมื่อเดินเข้ามาในปราสาทชิยงนะครับ เราจะได้เห็นหมู่อาคารหลายหลังเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินและประตูหินครับ มีทั้งหอคอยห้องพักท่าเรือ และลานกลางที่สะท้อนรูปแบบการใช้ชีวิต นี่คือห้องใต้ดินเก่าแก่ของปราสาทนะครับ เคยใช้เป็นที่เก็บและบ่มไวน์ในช่วงยุคศตวรรษที่ 13 เสาและเพดานหินที่โค้งนะครับ รับกันอย่างงดงามเลยครับทำให้ห้องนี้นะมีอุณหภูมิเย็นที่คงที่เหมาะกับการเก็บไวน์ห้องกินอาหารหลักของปราสาทนะครับก็จะตกแต่งแบบเรียบง่ายแต่สง่างาม มีโต๊ะไม้ยาวแบบยุคกลางครับ ภายในนะครับยังมีเตาผิงขนาดใหญ่ใช้ทำอาหารและใช้ให้ความอบอุ่นในฤดูหนาวครับ ส่วนที่กำลังเดินอยู่นะครับคือทางเดินไม้รอบนอกของตัวปราสาทครับ ทางเดินนี้นะครับจะสร้างแนบกับกำแพงหินครับ ใช้สำหรับการลาดตระเวนและป้องกันศัตรู แต่ตอนนี้ครับกลายเป็นทางชมวิวที่สวยงามมาก เพราะสามารถมองเห็นทะเลสาบเจนีวา เทือกเขาแอลป์และตัวเมือง Montreux ได้จากมุมสูง เหมือนได้เดินย้อนกลับไปสู่โลกยุคกลางอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ
เอาเลยครับ ก็กลับมาที่เมือง Montreux เรียบร้อยแล้วนะครับ Montreux ครับ มองเราสิอย่ามองแต่เธออุ้ย ก็ Montreux นะครับก็ยังเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเลสาบเจนีวาอยู่นะครับ จริงๆปราสาทชิยงอะนะครับก็อยู่ในแถบ Montreux เนี่ยแหละครับ แต่เพียงแค่ตอนนี้เรากลับเข้ามาในเมืองอีกทีหนึ่ง ในเมือง Montreux เองจริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มันเป็นเมืองเหมือนเมืองตากอากาศใช่ เป็นเมืองตากอากาศริมทะเลสาบสำหรับคนสวิสส่วนแหล่งท่องเที่ยวจริงๆใน Montreux อาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็เน้นเดินชิลๆครับริมทะเลสาบเจนีวานะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเล่นกันในนี้สักนิดนึงละกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปที่ต่อไปกันครับผม
เฟรดดี้ เมอร์คิวรีนะครับเป็นนักร้องนำวง Queen ครับเขามีความผูกพันกับเมือง Montreux อย่างมากเลย เขามาทำเพลงที่นี่นะครับใน Mountain Studio และใช้เวลาพักผ่อนช่วงสุดท้ายของชีวิตริมทะเลสาบเจนีวาครับ เมืองนี้นะครับจึงสร้างรูปปั้นของเขาไว้เป็นที่ระลึก กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ Montreux นั่นเอง
หิวข้าว ไม่รู้จะกินอะไรครับ แต่ว่าหิวแล้ว ก็เลยมาร้านนี้ฮะ มีแซนด์วิช มีน่ากินมากเลย ขนมปังก็ดูน่ากินมาก อร่อยนะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอันนี้คืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เรียกว่าอะไร ชี้ๆเอาอย่างเดียว
Silver lining in the clouds. 바람결에 흩날리는 너의 향기 햇살 같은
จุดหมายต่อไปนะครับคือเวอร์เว่ครับ อยู่ใกล้ Montreux มากๆเลยครับ สามารถนั่งรถไฟนะครับมาในเวลาเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น ก็เลยแวะกันสักหน่อยดีกว่าครับ
และที่นี่นะครับคือเมือง Vevey ครับ Vevey นะฮะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งครับที่อยู่ริมทะเลสาบเจนีวา น่าจะเป็นเมืองสุดท้ายละที่มันจะมาในวันนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลับไปที่โลซานละนะครับ ก็มาเมืองนี้ทำไมครับบางคนถามมาดูส้อมครับ อยากดูส้อม ส้อมครับส้อมไม่ใช่ซ่อง <laughs> ผมตั้งใจมา Vevey นะครับเพื่อมาดูส้อมโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปดูส้อมกันครับ ส้อม let's go
เวอร์เว่นะครับเป็นเมืองเล็กริมทะเลสาบเจนีวาที่สำคัญมากเลยครับ เพราะเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของเนสเล่บริษัทอาหารระดับโลก และยังเป็นเมืองที่ชาลีชาปลินนะครับใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่นี่จนลาโลกนี้ไป ปัจจุบันนะครับก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ที่น่ารัก และมีชื่อเสียงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเยี่ยมชมครับ
นี่นะครับ ส้อมครับ ส้อมถึงแล้วน้องส้อม อันนี้นะครับคือประติมากรรม The Fork นะครับ ตั้งอยู่บริเวณของหน้าเขาเรียกว่าหน้า Alimentarium นะครับ หรือว่าพิพิธภัณฑ์อาหารครับ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์อาหารแห่งแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เขาก็เลยมีสัญลักษณ์เป็นส้อมมาตั้งอยู่ข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็อยู่กลางทะเลสาบเจนีวาอีกด้วยครับ สวยงามมากใครไปใครมาต้องมาถ่ายรูปกับส้อมนี้นะครับ ส้อมนี้เนี่ยเขาบอกว่าสูงถึง 8 เมตรเลยครับ ดูจากข้างนอกเนี่ยดูเหมือนไม่สูงนะ แต่จริงๆ ถ้าวัดจริงๆ น่าจะสูงและใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูใน Alimentarium ข้างในดูนิดนึงแล้วกันนะ โอเค อย่าลืมมาถ่ายรูปกันนะครับกับส้อมครับผมตรงนี้ก็มีส้อมนะ มีส้อมเหมือนกัน
Alimentarium นะครับคือพิพิธภัณฑ์อาหารแห่งแรกของโลกเลยครับ ตั้งอยู่ที่เวเว่แห่งนี้ ก่อตั้งโดย Nestle นะครับ จุดเด่นคือจะมีการจัดแสดงเรื่องราวของอาหารและโภชนาการจากทั่วทุกมุมโลก ผ่านนิทรรศการที่สนุกและ interactive ครับ
นี่ทุกคนอันนี้เก๋มากเลยครับ เหมือนให้เราซ้อมอยู่ในลำไส้ เป็นผนังลำไส้ <laughs> โดนกินเข้ามาแล้วอยู่ในผนังลำไส้ หรือเราต้องไปออกทางไหนเนี่ย เหมือนมันแน่นอนอยู่แล้วอะนะ เข้าทางปากก็ต้องออกทางนั้นแหละครับ แล้วเราก็จะกลายเป็นน้องอุนจิเป็นอุนจิ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเมือง Vevey วันนี้นะครับ คลิปก็อาจจะสั้นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า 2 เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ ที่แบบจะแบบ ไม่ได้มีอะไรมากทั้ง Montreux ทั้ง Vevey นะฮะ ก็อาจจะ มาเที่ยวสักครึ่งวันหรือวันหนึ่งก็พอนะครับ เพราะว่าจริงๆก็เมืองเขาเป็นเมืองที่ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ แต่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่น่ามาเยี่ยมชม เพราะว่าก็มีอะไรให้ดูให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ก็น่ารักมากเลยนะครับ ยังไงก็มีเวลาก็แวะมาได้นะ เอาเลยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเราไปพบกันใหม่ครับในทริปถัดไปมาดูกันว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ